อุตส่าห์ไปถึงต่างจังหวัดพี่น้องเออ เพิ่งรู้ว่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีบ้านเรา ก็มีสถานที่ดีๆ แบบนี้ด้วย โรงแรมที่พัก รีสอร์ท สระว่ายน้ำ คาเฟ่ ถึงที่เด็กชายๆ ชอบแบบ Hnum thongdang นี่ก็คือที่ตกปลานี่แหละพี่น้องเออ ไม่ว่าจะเป็นน้ำจืด น้ำเล น้ำเค็ม น้ำกร่อย ก็อยู่แค่น้ำนี้ มีเบ็ดสักอัน นั่งกับบรรยากาศชิลๆ จิบน้ำไป ฮ่าย ฟินพี่น้องเออ บรรยากาศที่พักเป็นส่วนตัวพี่น้อง เงียบสงบ ไก่ตัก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  <laughs> ธรรมชาติมากมายเลยพี่น้องเออ นอนเย็นสบายมากเลยค่ะ ชุ่มฉ่ำ ชุ่มฉ่ำ <laughs> น้องสาวจันตราชอบจังเลยครับผม กับบรรยากาศแบบนี้ มีสระว่ายน้ำ มีมุมถ่ายรูปให้มากมายเลยพี่น้อง สาวๆ ก็ชอบเลยพี่น้องเออ <laughs> กับบรรยากาศ มีคาเฟ่ มุมสบาย
บรรยากาศยามเย็นครับผม นี่นั่งตกเบ็ดกัน ก็สามารถตกได้ทั้งกุ้งทั้งปลาครับผม แล้วแต่ความสามารถ โน่น ฝั่งนู้นก็ลงเบ็ดไว้เรียบร้อยแล้ว แต่ตอนนี้เรามีความสามารถไหม
ไม่ค่อยมีเท่าไหร่
<laughs> ตอนนี้เรายังไม่มีความสามารถครับผม แต่เมื่อกี้ปลาเยอะมากเลยครับผม พุดตรงนั้น แต่เราจะเอามันได้ยังไง เดี๋ยวเราจะหย่อนเบ็ดมันลงไปตรงนั้นครับผม โอ้ ปลาเสือครับผม ปลาเสือเยอะเลย ฉีดน้ำกุ้งเลย
เดี๋ยวเราจะมาแลเส้นทางกันนะครับผม ว่าเขามากันพันพรือ
เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวเข้าไปเลย เขาเรียกว่าแยกสวนผัก ทางสวนผักค่ะ
ขับต่อไปอีก 3 กิโลเมตร
3 กิโลเมตรค่ะ โรงแรมเดอะนีลวัฒน์ อ๋อ
เข้ามาตรงไหนวะ
เขาว่าที่นี่สบายมาก ไปพักกันค่ะ สุราษฎร์ธานีว่าจะสบายขนาดไหน เดอะนีลวัฒน์ 400 เมตรถึง
อีก 300 เมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
นี่จะเห็นป้ายใหญ่ๆ สีเหลืองๆ เลยค่ะ โรงแรมนีลวัฒน์ริเวอร์ไซด์ นี่
และแล้วก็มาถึงแล้วครับผม โรงแรมเดอะนีลวัฒน์ริเวอร์ไซด์ <laughs> กับบรรยากาศที่เงียบสงบพี่น้องเออ มีมากมายหลายห้องให้พี่น้องได้เลือกเลย มีห้องแบบไหนบ้างอ่ะ อีมาคนเดียว สองคน สามคน สี่คน ห้าคน หกคน เจ็ดคนก็มาได้ <laughs> มากมายเลยพี่น้อง หรือว่าจะมีห้องริมน้ำนู่น ก็มีอยู่สองสามห้อง เสียดาย Hnum thongdang จองช้าไปนิดนึง มีผู้คนจองไว้เรียบร้อยแล้ว แต่ไม่พรือ เราอยู่ข้างบน เขาก็มีที่ตกปลาให้พี่น้อง เดี๋ยวเราจะเดินไปดูกันเลยว่า เราไปเซอร์เวย์กันก่อนว่ามันจะน่าตกบรรยากาศอยู่กันพันพรือ เห็นไหมพี่น้อง นี่ก็คือที่นั่งตกปลาส่วนรวม นั่นแหละ กับบรรยากาศยามเย็น คล้อยจะแค่ค่ำแล้ว โอ้ บรรยากาศไรใช้ได้เลยพี่น้อง แต่ว่านั่นแหละ Hnum thongdang ไปน้ำมันจะขุ่นๆ นิดหนึ่ง แล้วก็น้ำไหลแรง เขาเรียกว่าไม่ค่อยเหมาะสมกับ
น้ำแรงมาก
ปลาสักเท่าไหร่ แต่กันมาถึงแล้วพันพรือก็ต้องตก
บรรยากาศเป็นส่วนตัวครับผม เงียบสงบดี แต่หลายห้องมากเลย นี่ทางเดินด้วย ไม่ เรามาฉลองเลยครับผม เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกัน ห้องรับประทานอาหารครับผม โอ้ สวยงามมาก ดูตู้เย็น ตู้เย็นพานาโซนิก มีน้ำสามขวด กาแฟ กาต้มน้ำร้อน เดี๋ยวไปดูในห้องกัน โอเค นี่ ดูห้องสวยมากครับผม ทีวี แอร์ กระจก
กระจกสวยใส
กระจกสวยมาก โอ้ ตู้เซฟด้วย เจออะไรเนี่ย โอ้ย เอามาทาเถอะ <laughs> เอามาทาที่พักด้วย ดูห้องน้ำกัน ว้า นี่ห้องน้ำนะครับผม ห้องน้ำดีกว่าห้องนอนแล้ว สวยงามมากครับผม นี่แหละ มากันได้เลย ที่ไหนก็
โรงแรมนิลวัฒน์รีไซด์ค่ะ
เดอะนิลวัฒน์ นี่ ด้านนอกก็จะเป็นโรงรถครับผม แล้วก็เป็นแม่น้ำ
ตัดมาทางนี้ก็คือนั่งตกเบ็ดกันทั้งคืน พี่น้องเออ มีให้ลุ้นกันอยู่ตลอด มันลากเข้าไปอยู่ในโพรงในนู่นเนี่ย ในที่มันยบนู่นเลย ในรูมั่งในเรือกมั่ง <laughs> คำว่าประสบการณ์คือสิ่งสำคัญพี่น้องเออ นั่นแหละ ทำบ่อยๆ ทำนานๆ ทำหลายๆ หน นั่นแหละ เขาเรียกว่าประสบการณ์ ความเชี่ยวชาญ ต่อไปจะได้เป็นมืออาชีพ <laughs> แต่ว่าเรามาแลกันก่อนว่าติดอะไรมา มา
ปลาไม้ ได้ปลาไม้มาแทนนะ เรียบร้อย หนึ่งคืนแห่งความหวัง <laughs> ปลาไม้ ได้เราก็ไม่เอว ปล่อยมาดูดิ นี่ ว้า ตัวใหญ่มากเลย นี่ โอ้ หนึ่งคืนครับผม นี่ถ้าอีก 100 ปีน่าจะตัวใหญ่ <laughs> นี่ครับผม อย่างน้อยก็โชว์ว่ามีตัวครับผม นี่ เท่ากับลูกตะกั่วเลย <laughs> ไม่แห้วแล้ว ไม่แห้วแล้ว แต่ได้เวลาไปนอนแล้วครับผม